สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันใน map Pet Simulator 99 หรือว่า Pet Simulator 99 นะครับ วันนี้พี่จะมาบอกจุดเกิดของ อุ้งมือแมวนะครับ ทั้งหมด 50 จุดนะ ใครที่ยังหาไม่ครบก็สามารถดูคลิปของพี่ได้เลยอันดับแรกก่อนอื่น ถ้าเราอยากให้หาครบ 50 อัน เราจำเป็นต้องปลด ให้ครบทั้งหมด 50 area ก่อนนะ เราถึงจะเก็บครบได้ ไปดูจุดแรกกันดีกว่า จุดแรกจะอยู่ที่ area ที่ 1 จะมีทั้งหมด 3 กล่องนะ นี่จะอยู่นี่ จะมีทั้งหมด 3 กล่อง จุดแรกอยู่นี่นะ นี่ อยู่ตรงนี้ 1 อัน ถ้าเก็บแล้วมันจะเป็นสีลางๆแบบนี้นะ แต่ถ้ายังไม่เก็บมันจะเป็นสีเข้มอันนี้พี่เก็บไปละ นี่นะ อันที่2อยู่ตรงนี้ ในโซนที่1นี่ต่อไป อันที่3จะอยู่หลังนี่นะนี่ หลัง social reward เนี่ย เก็บเนี่ยพอเก็บปุ๊บ นี่มันก็จะขึ้น นี่ แบบนี้ อันต่อไปจะอยู่โซนที่3ตรงนี้นะ ใกล้ๆกล่องเก็บเพชรเนี่ย กล่อง diamond ฟรีนะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ต่อไป อยู่ที่ area ที่5ใครที่มี teleport ก็สามารถ warp ไปได้เลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาเดิน มันจะอยู่หลังประตู obby นี่นะ นี่ โอเค ต่อไปก็ อันที่6อยู่ที่ area ที่6อยู่ตรงนี้ข้างๆตู้ ข้างๆตู้ขาย potion นะ นี่เราก็สามารถเก็บได้เลย ไปด่านที่7มันจะอยู่อันที่7นี่ อยู่ใกล้ๆกันแหละ นี่มันจะอยู่ในกระถางนี้นะ นี่ กระถางนี่ตรงข้ามกับโรงนานะ นี่ นี่ อันต่อไป อันที่8อยู่ที่ area ที่8อันนี้จะอยู่ในซอกกำแพงนะ ต้องดูดีๆหน่อย นี่มันจะแอบอยู่ในนี้นี่ นะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่ซื้อไข่ นี่มันจะอยู่ในร่องนี้ ต้องมองดีๆนี่เก็บแล้วก็จะบอกนี่ ไปต่อไปอยู่อันที่9อันต่อไปนี่อยู่ที่9นี่นะ อันนี้จะอยู่ในน้ำ นี่อยู่ตรงนี้ข้างๆตู้นี้ข้างๆขายสมุด enchant เนี่ย เก็บได้เลย ต่อไปอยู่ด่านที่12นะนี่ area ที่12มันจะอยู่ตรงพุ่มไม้นี่พอเรา warp มาปุ๊บเราก็จะเจอเลยนี่ตรงนี้ ต่อไปก็ Area 13 แต่นี้จะมี2อันนะ ต้องดูดีๆ อันแรกจะอยู่นี่ตรงป้ายกำแพงนี้1อัน ส่วนอันที่2อยู่ข้างๆหม้อยานี่หม้อยาทางซ้ายนี่จะอยู่ข้างหลังป้าย โอเค ต่อไปก็ อันที่15นี่จะมีอยู่ในไม้นี่อันนึง ส่วนอีกอันนึงก็ จะอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนี้นะ นี่ อันต่อไป อันนี้จะอยู่อันด่านที่18เราต้องมองดูดีๆนี่มันจะอยู่ข้างบนนี้ นี่ โอเคมันจะอยู่ข้างบนนี้นะเนี่ย ด่านนี้มี2อันนะแต่อีกอันนึงจะอยู่ในออบบี้นะเราต้องเข้าไปข้างในนี้เข้าไปในออบบี้ โอเคพอเรามาถึงทางนี้เราอย่าเพิ่งรับของขวัญนะเราเลี้ยวขวาก่อนเข้าไปในซอกหิน เข้าไปในซอกเข้าไปในซอกฟึบนี่เจอละ แล้วก็เก็บ แล้วเราก็ ไปรับของรางวัล อันต่อไปจะอยู่ด่านที่20นะนี่อยู่นี่ บีด ด่านนี้จะมี2อันนะมันจะอยู่หลังบ้าน1อัน อยู่ในถังน้ำ อยู่ในถังน้ำนี่หลังบ้านแล้วก็อีกอันนึงก็ เลยมาอีกหน่อยนี่จะมีอันนี้ นี่อยู่ในถังน้ำเหมือนกันโอเคด่านนี้จะมี2อันนะต้องดีๆอันต่อไปอยู่ด่านที่21นี่นะอยู่ตรงปะการังนะพอเราวาร์ปมาปุ๊บนี่นะมันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ย สีอันสีเหลืองนี่นะเนี่ยอันสีเหลือง นี่อันสีเหลืองอันต่อไปจะอยู่อันที่23นะ แต่อันนี้จะอยู่ข้างบนหน่อยเราต้องว่ายน้ำขึ้นไป ชึบ นี่อยู่ข้างบนนี้ เห็นไหม กดเก็บได้เลยนี่อยู่ข้างบนนี้100ด่านนี้มี2อันนะอีกอันนึงจะอยู่ในนี้อยู่ในออบบี้นี่ เราเข้าไปข้างใน พอเข้ามาเสร็จใช่ไหม เราก็เลี้ยวขวาเลย อยู่นี่ ไม่ต้องไปไหนไกลมันอยู่ข้างๆนี่แหละ แต่ใครจะว่ายน้ำต่อก็ได้นะ อันต่อไปจะอยู่ด่านที่24โอเค24ใช่ไหม พอเรามาแล้วเราก็จะหันซ้ายตรงอุโมงค์เห็นไหมข้างบน นี่มันอยู่ข้างบน โอเคนี่อันที่20อยู่ที่ด่านที่24นะมี2อันนะมีตรงอุโมงค์นี้ด้วยอีกอันนึงนี่ ฝังอยู่นี่ปึ๊บเรียบร้อย อันต่อไป จะอยู่อันที่25นี่นะอันที่25มันจะอยู่ นี่ตรงที่ rebirth 1จะอยู่ทางซ้ายนะ นี่แอบอยู่ในซอกเสานี่นะเสาไม้นี่นะ นี่ข้างเสา rebirth นะอันต่อไปจะอยู่อันที่ ด่านที่26นี่ ต่อไปก็ด่านที่26มันจะอยู่ตรงกล่องสมบัตินะ นี่กองสมบัติ เนี่ยพอเราวิ่งมาปุ๊บนี่เลยเจอแล้ว1อันนี่นะตรงนี้นะ อีกอันนึงอยู่อีกฝั่งนึงนะนี่อยู่ฝั่งขวา อันนี้พี่เก็บไปแล้วนะอันเนี้ยนี่มันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่เก็บแล้วมันจะเป็นลางๆอย่างนี้นะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่เก็บก็กดเก็บได้เลย อันต่อไปจะอยู่อันที่ด่านที่27เราก็ว้าไปเลยหรือจะวิ่งไปก็ได้มันอยู่ใกล้ๆกัน27จะมี2อันนะจะมี2อัน อันแรก จะอยู่ตรงเรือนี่ ต้องมองดีๆเห็นไหมมันอยู่ในเรือ ใต้ท้องเรือ กดเก็บ ส่วนอีกอันนึงจะอยู่ในที่ตกปลานะนี่จะเป็นอันนี้จะเป็นเอาไว้ตกปลา เราก็เข้าไปแล้วมันจะอยู่ทางซ้าย จะมีเปลือกหอยบังอยู่ไม่ใช่ดิมันจะมีปลาดาวเนี่ยปลาดาวบังอยู่นี่นะ นี่อยู่หลังปลาดาวตัวนี้นะกดเก็บได้เลย โอเค อันต่อไป อยู่ด่านที่30ด่านนี้ก็มี2อันเหมือนกันนี่มันจะอยู่หลังกระดูกตรงนี้นะข้างๆประตู นี่อยู่ข้างหลังนี้เลย นี่ กดเก็บเรียบร้อยแล้วอีกอันนึงก็ต้องเข้าไปข้างในนะ เข้าไปในประตูเลย แล้วเราก็วิ่งไปนู่นข้างหลังนะตรงกระซากกระดูกเนี่ย เห็นไหมมันจะเรืองแสงอยู่ มันอยู่ข้างหลังนี้แหละ นี่ตรงกล่องโอเคเรียบร้อย อันต่อไปจะอยู่อันที่31 นี่อยู่ข้างพีระมิดนะ อันนี้คือพีระมิด obby ใช่ไหมนี่อยู่ตรงนี้ นี่กดเข้าไปได้เลย หลังกระบองเพชรเนี่ย โอเค เก็บเรียบร้อย ด่านต่อไปจะอยู่อันที่33อันนี้จะอยู่ตรงหน้าต่างนะ หน้าต่างในบ้านนี่ บ้านหลังนี้เลย นี่มีหน้าต่างตรงนี้ อันนี้พี่กดเก็บไปละ นี่เห็นไหม เห็นลางๆไหมเนี่ยตรงหน้าต่างเนี่ย ใครที่ยังไม่เก็บมันจะเป็นสีเข้มนะ สามารถเก็บได้เลย ต่อไปก็อยู่อันที่34อันนี้จะอยู่ตรงหน้าผานะ นี่อยู่ตรงนี้เลย อ๋อเมื่อกี้จำผิดฝั่งนี่ฝั่งนี้นี่ เราสามารถวิ่งลงไปได้นะ แล้วก็กดเก็บได้เลย อันนี้พี่เก็บไปแล้ว ถ้าเก็บแล้วมันจะลางๆ ด่านต่อไปอยู่ที่36นะ ไปที่36เลย มันจะอยู่บนต้นไม้นะ นี่มันจะห้อยอย่างนี้เลย นี่มันจะห้อยแบบนี้ อันนี้พี่ก็กดเก็บไปแล้วเหมือนกัน36ต่อไป37ต่อไปอยู่ด่าน37นะ37นี้จะมี2อันนะ อุ๊ยอุกกาบาต เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อันแรกจะอยู่บนหลังคานี่ อันนี้พี่กดเก็บไปแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหมอยู่บนหลังคา1อัน ส่วนอันที่2จะอยู่หลังบ้านนะ อันที่2จะอยู่หลังบ้าน นี่หลังนี้นี่ โอเค จะครบละ อันต่อไป จะอยู่ด่านที่39นะ อันนี้หาง่าย มันจะอยู่ตรงรูปปั้นสโนว์แมนเลย นี่ อยู่บนมือเลย นี่ อันนี้ด่านที่39อยู่ตรงนี้ อันต่อไป อยู่ด่านที่40อันนี้ก็จะอยู่หลังบ้าน หลังบ้านนี้เลยบนภูเขาเนี่ย นี่อันนี้พี่เก็บไปแล้ว นี่หลังบ้านด่าน40นะ ต่อไป ด่าน41ตัวนี้จะอยู่ในน้ำร้อน นี่ตรงนี้ ต้องมาใกล้ๆหน่อยถึงจะเห็นนะ นะมันจะ อันนี้เก็บไปแล้วมันเลยมองไม่ค่อยเห็น แต่มันเห็นอยู่นะ มันอยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหมมันจะเห็นลางๆอ่ะ นี่ อันนี้จะอยู่ด่านที่ 41 นะตรงน้ำตกเนี่ยอยู่ตรงนี้ จะทำไงให้เห็นดีเห็นลางๆปะเนี่ยมันจะ ไอ้น้ำมันบังอ่ะเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แหละ ต้องดูดีๆ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ด่านต่อไปอยู่ที่ 42 ด่านนี้ค่อนข้างเห็นง่ายอยู่ นี่อยู่บนนี้เลย นี่ตรงน้ำแข็งเนี่ย ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะด่านเนี้ย นี่อยู่ตรงนี้ 42 ต่อไป 43 ต่อไปด่าน 43 นะ แค่นี้ก็ยังยิง นี่มันจะอยู่ในลาวานี่นะนี่ ด่านที่ 43 อันนี้พี่เก็บไปแล้วมันเลยมองไม่ค่อยเห็นหน่อยมันจะเป็นลางๆ อันต่อไปอยู่ด่านที่ 44 นะ 44 อันนี้ต้องมองดีๆหน่อย เพราะว่ามันอยู่ในแอบอยู่ในซอกหินนี่ อันนี้เก็บไปแล้วอันนี้พี่เก็บไปแล้วนะนี่จะเป็นลางๆเนี่ยเพราะว่าเก็บไปแล้ว ต่อไปอยู่ด่านที่ 45 อันนี้ก็ไม่ยากอันนี้อยู่ข้างๆประตูเลยนี่ข้างๆประตูนี่จมอยู่ในลาวาเนี่ย กดเก็บได้เลยด่าน 45 อันต่อไปอยู่ด่าน 46 46 นี่จะอยู่ในปาก อย่างซากกระดูกนี่นะนี่ เห็นในลางๆเนี่ยมองที่เมาส์พี่นะเนี่ยมันจะลางๆเพราะว่าพี่กดเก็บไปแล้วไง มันเลยจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ย มันจะอยู่ในกระดูกเนี่ยตรงปากเลยนะ ต่อไปอยู่ด่านที่ 47 47 นี่มันจะอยู่ข้างๆตู้นี้นะเนี่ยตู้ rare potion เนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อันสุดท้ายไออันต่อไปจะอยู่ที่ area 50 นะอันนี้เป็น area สุดท้ายละ ด่านนี้จะมี2อัน อันแรกจะอยู่บนนี่นะ นี่ตรงเสานี่นะนี่บนเสาเนี่ย อันนี้พี่เก็บไปแล้วเหมือนกัน บนเสา ส่วนอีกอันนึงจะอยู่ที่หลัง rebirth นี่อยู่นี่หลัง rebirth โอเคนี่ อยู่ ใน map นี้จะมีแค่47อันนะส่วนอีก3อันน่ะจะอยู่ที่ Trade Plaza นะ อีก3ชิ้นน่ะ เนี่ยถ้าเราผ่านมาทั้งหมด50 area แล้วอะ เราจะเก็บได้แค่47อัน ส่วนอีกอันนึงเราต้องเข้าที่ Trade Plaza นะ อีก3อันจะอยู่ใน Trade Plaza แล้วก็นี่ warp มาเลย เข้าไปได้เลย โอเค พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหม เราหันขวาเลย อันแรกอ่ะ จะอยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆประตูนี่ มันจะแอบอยู่นี่ใต้ประตู ข้างๆประตู โอเคหมาย48ปุ๊บ ต่อไป จะอยู่ใต้สะพาน นี่ เราก็วิ่งต่อมาอีก มันจะอยู่ใต้สะพาน นี่ ส่วนอีกอันสุดท้ายแล้วก็อยู่ตรงป้ายนู้นนั่นน่ะ มันจะห่างหน่อยนึง เอาวิ่งไปเลย มันจะอยู่ข้างหลังป้ายนี้ ปั๊บ โอเค เรียบร้อย แค่นี้เราก็จะเก็บครบแล้วทั้งหมด 50 อัน ง่ายไหม ใครดูจบอะรับรองเก็บครบแน่ ยังไงก็ขอบคุณน้องๆที่ดูจนจบเลยนะครับผม ยังไงก็สามารถไล่เก็บตามคลิปพี่ได้เลย ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ช่องพี่ live stream ช่วงเย็นๆแหละ บางทีก็อาจจะมีเวลาอื่นบ้าง ยังไงเจอถ้าพี่เล่นแบบนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย